สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้สนใจรับอะไรดีคะ
ประชุมสัมมนาอบรมทุกคราคิดถึงขนมรสหวานหวานจัดเบิกงานศพหรืองานเลี้ยงทานที่บ้านขนมดีดี พัทยาชลบุรียินดีบริการ ขนมที่หลากหลาย หลากหลายเมนูอร่อยทุกอันมากมายทุกอย่างให้ลอง คิดถึงความอร่อย คิดถึงที่นี่ บ้านขนมดีๆสุขใจ อืมไม่ว่าจะงานใด หรืองานที่ใคร บ้านขนมดีๆพร้อมให้ ทำบุญหรือจะงานเติมพลังใจ ขนมพร้อมบริการ รสชาติยังคงล้ำเลือกตามสบายทุกครั้งที่คุ้นเคย คิดถึงความอร่อย คิดถึงที่นี่ บ้านขนมดีๆสุขใจ อืมไม่ว่าจะงานใด หรืองานที่ใคร บ้านขนมดีๆพร้อมให้ ทุกวันนี้หากคุณต้องการพักผ่อนทานของหวาน บ้านขนมดีๆพร้อมพาคุณผ่านความสุขในทุกงาน คิดถึงความอร่อย คิดถึงที่นี่ บ้านขนมดีๆสุขใจ ไม่ว่าจะงานใดไม่ว่าจะงานใดงานที่ใครงานที่ใครขนมดีๆพร้อมให้ ทุกวันนี้หากคุณต้องการพักผ่อนทานของหวาน บ้านขนมดีๆพร้อมพาคุณผ่านความสุขในทุกงาน